กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับช่วงนี้ช่วงของคู่แบทเทอร์ค่ะฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตและตอนนี้นะคะเราก็มีหนึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากซัมซุงอย่าง Galaxy Note 7 7ช7 7 7 7นี่แหละครับ Galaxy Note 7ของกับ S Pen เช่นเคย ถูกต้องแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปแล้วก็ในตัวของสเปคก็อัปเกรดมากขึ้นด้วยนะคะถูกต้องครับจะบอกอัปเกรดจาก Note 5ใช่แต่ไม่ได้อัปเกรดจาก S7 เพราะว่าเอาสเปคตัวเดียวกันทอปเลยคลยครัคเพราะว่าต,ตัวเครื่องดีไซน์เน่ก็ยังมีความคล้ายกับ S7 อยู่เพราะว่าเป็น u u l e s g e s สกรีนคือเป็นขอบโค้งทั้งสองข้าง2ด้านใช่ไหมแล้วก็ทั้งดีไซน์โค้งหลังกับโค้งหน้าก็ ก็ยังใคร้คายๆกันน,นะ,นะ,ะ,ะเนแต่ว่าจะมีเรื่องของออตัวทรงรูปทรงของตัวเครื่องที่ยังเป็นแบบซมเมทริกคือจะเป็นเพราะเขาจะเป็นสีเ,เป็นเหลี่ยมมากกว่าเหมือนตากูโน้ตอ่ไหมุมน<ด>โน้ตซึ่งถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ตัวขอบโค้งจอหน้าจอนี่มันจับยากจับง่ายขึ้นจากโน้ต5หรือเปล่าที่บอกว่าตัวเครื่องมันเล็กลงถือได้ถนัดขึ้นใช่ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือความความหนาเนี่ย มันหนากว่าตัว S7 ก็นิดเดียว,ดยวนดไม่ได้เยอะแต่ว่าบางกว่าตัว Note5 พอสมควรใช่ค่ะ,ะคแล้วก็หลายๆคนอาจจะเห็นเรื่องของดีไซน์นะคะเจ้าตัวนี้แม้ว่าจะมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับฝั่งของ Galaxy S7 หรือว่า S7 Edge แต่ว่าตัวขอบมันทำมันเนียนขึ้นอ่าใช่แล้วครับเนียนขึ้นเยอะเหมือนกันเป็นขอบด้านข้างนี่ผมเขาเกลี่ยมาดีขึ้นงานเก็บ ความต่างระหว่างกระจกกับโลหะมันไม่ได้แบบเด่นชัดแล้วอ่ะมาพูดถึงสเปคก่อนแล้วกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกับตัวโน้ตสี่สามห้าสูงร้อยกว่าซะนั่นมันสัดส่วนไม่ใช่สเปคอ้าวไม่ใช่สเปคพี่เหรอสเปคมันต้องอีกแบบนึงไงต้องแบบหน้าตรงหน้าตาหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้มันสัดส่วนผิดครับอ้วสเปคเป็นยังไงคะสเปคก่อนแน่นอนครับว่าหน้าจอ5.7าจุดเจ็ดนิ้วอย่าเราไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนนะเราไม่เปลี่ยนเรื่องนะครับอ่ะหน้าจอ5.7นิ้วนะครับเท่ากับโน้ต5นั่นแหละ แต่เป็น 2K เหมือนกันด้วยใช่แต่ว่าเวลาถือเอาเครื่องมาเทียบกันเนี่ยเห็นว่ามันเล็กกว่าค่ะเพราะว่าเ,เรียกว่าโปรไฟล์ของตัวเครื่องมันเล็กลงนั่นเองนะครับแล้วก็ ชิปีิเก็จะเป็นชิปตัวเดียวกับ Galaxy S7 ก็คือ Exynos 8890แต่หลายคนถามว่าเรา Snapdragon ไม่มีหรอมีแต่ไม่ได้ขายบ้านเราก็เป็นโมเดลที่ขายเฉพาะสหรัฐซะส่วนใหญ่ะคก็เหมือนเดิม S7 แล้วก็ Note 7เลยนั่นแหละแต่เก่งเชื่อว่ามันหมดปัญหาแล้วนะที่คนจะบอกว่าตกโลก Snapdragon หรือว่า Exynos ยังไงดีอันไหนแรงกว่ากันคงไม่มีคำอะไรครับเพราะตอนนี้หลายๆคนก็พอใจกับ Galaxy S7 มาแล้วใช่ใช้งานดีโอเคแบตก็ใช้ได้เหมือนเดิมในส่วนของกล้องก็ยกมาเหมือนกันกล้องตัวเดียวกัน ข้ะะอดีของกล้องกล้องน5ล้านกล้องหลัง12ล้านใช่ครับเป็นเซ็นเซอร์ชุดเดียวกับ Galaxy S7 เลยเพราะว่าตอน S7 ก็ถ่ายรูปสวยอยู่แล้วมีการปรับมาทุกอย่างแล้วนะคะก็คือแบบว่าอันนั้นก็ไม่ต้องปรับอะไรมากมายคือทุกคนพอใจในกล้องของ S7 เพราะฉะนั้นแล้วก็กล้อง S7 ใช้ Note7 เลย ใช่แต่ว่าจะมีฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเพ้ามาเหมือนกันนะอย่างปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้มือถือเราชอบใช้มือถือมือเดียวในการเซลฟี่หรือว่าในการถ่ายรูปเพราะว่าอีกมือหนึ่งเราก็ต้องแบบแอคท่าจะเอามือพันผมจะถือพร็อพประกอบอะไรไปด้วยดันหัวเพื่อนข้างออกไปดันหัวไปเขาเียมีฟีเจอร์ให้เราสามารถบังคับควบคุมการเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนโหมดหรือว่าปรับอะไรต่างๆได้ด้วยมือเดียวอันนี้เก่งถือว่าสะดวกถ่ายขึ้นถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปยนกล้องหนากล้องอะไเงี้ยนะครับเพราะว่า กางเดินที่บอกว่าต้องกดปุ่มหาปุ่มเมนูโหมดกล้องไม่ต้องแล้วปัดซ้ายขวาปัดขึ้นลงก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดง่ายขึ้นนะฮะค่ะอันนี้คือเรื่องของกล้องนะคะนอกจากนี้มีอะไรอีกที่เด่นเด่นเด่นก็จะมี iris scanner อันนี้ก็พูดไปแล้วบางส่วนในช่วงอัปเดตนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปคือนอกจากมี iris แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีเอ่อทีสแกนลายนิ้วมืออยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมก็สามารถจะแปะที่ปุ่มโฮมใช้ได้เหมือนเดิมแล้วสิ่งที่เก่งชอบมากคือเขามีเอ่อตัวฟีเจอร์โฟลเดอร์ลับนะ อ่ะ secure folder secure folder นะคะแล้วเป็นโฟลเดอร์ลับนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อนที่เคยมีบอกว่าโอเคถ่ายรูปแล้วย้ายไปเก็บไว้หรือว่าอะไรพวกนี้แล้วไม่เกี่ยวแล้วคือมันไม่ได้เป็นแค่ไฟล์แล้วเป็นทั้งแอปพลิเคชันเลยค่ะแล้วในตัวแอปนี้มันเหมือนทําให้เครื่องของเราเนี่ยมี2เครื่องย่อยอยู่ใน1เครื่องเดียวถูกต้องนะครับคือจากเดิมที่โอ้โหต้องย้ายเป็นไฟล์ไฟล์ไปไม่ใช่แล้วตอนนี้คือสามารถจะเอาแอปพลิเคชันต่างๆเช่น a c e b o o k Line ทวิตเตอร์ทุกสิ่งยานะครับเข้าไปเก็บในสกีโฟเดอร์ได้แล้วก็เหมือนเป็นอีกเครื่องหนึ่งอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะเล่นลน์ได้2 Account ในเครื่องเดียวถูกต้องอันนี้ก็เผื่อมีกักไม่ใช่ใช้ซื้อขายสินค้าเผื่อมีกิ๊กลายส่วนตัวข้างนอกก็เอาไว้คุยกันปกติลน์ในสกีโฟเดอร์ก็เอาไว้คุยกับกิ๊กซื้อขายสินค้าเออเผื่อเราขายของผ่านไอจีหรือผ่านไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะแยกเป็นแบบเออส่วนตัวชีวิตส่วนตัวกับชีวิตทํางานจะได้แบบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเพราะว่าคนเราก็มีการใช้ชีวิตได้ในหลายๆด้านนะคะด้านอยู่กับแฟนกับด้านที่อยู่กับกี e k อย่างเงี้ยนะไม่ใช่ล่าที่เอาไ้คุยกับเพื่อนๆคุยธุรกิจเออคุยงานขายของครับอ่ามีอะไรอีกครับอ๋อมีก็คือของ S Pen ครับหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่พูดถึง S Pen เลยนี่ Galaxy Note นะไหนๆดูหน่อยดูหน่อยนี่ดูขึ้นด้วยดูขึ้นด้วยนี่เฮ้ยโอ้โหยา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  คือตอน Galaxy Note 5ครับเคยเจอปัญหาที่ว่าเสียบกลับด้านเสียบปากกาไอซ์เฟนกลับด้านตูดเข้าไปแล้วติดอยู่ข้างในเอาออกไม่ได้เงอ่ฟีเจอร์พังด้วยแต่อันนี้มันยัดเข้าไปไม่ได้ค่ะมันจะเด้งออกมาทันทีมันจะมีตัวล็อกไม่เด้งออกมาคือมันจะคาอยู่ตรงนี้แหละมันจะติดพยายามกระตุกแล้วก็เข้าไม่ได้มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นี่พี่ถึงขนาดต้องพยายามพยายามแล้วเพราะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยคือถ้ามันเผลอจริงๆแล้วแบบวึดหลุดเข้าไปเลยเนี่ยทำไงเนี่ยเออนะคะก็ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ ป้องกันมาเป็นอย่างดีแล้วปากกาสูงคิดมาแล้วจัปัญหา้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะปากกานี่หัวเล็กลงด้วยนะอ่าใช่ไป0.7มิลเออเออเหมือนปากกาแบบธรรมดาที่เราใช้เขียนกันทั่วไปเลยอ่ะใช่ครับคือจะเขียนเส้นได้เนียนขึ้นเพราะมันหัวเล็กลงด้วยใช่ไหมแล้วก็แน่นอนว่าไม่ต้องชาร์จแบตนะครับก็คือถอดออกมาเสียบเขียนได้เลยอันนี้คือจะไปกัดค่ายไหนหรือเปล่าไม่ได้กัดปรติินสอปากกาใครเขาชาร์จแบตเตอรี่กันไม่มีอยู่แล้วเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เอ็นหนึ่งฟี S, s Note ไม่มีแล้วนะครับตอนที่จะกลายเป็น a m s u n ง Note แล้วเอาทุกอย่างที่เคยมีที่หลายๆคนเคยใช้เนี่ยไปรวมกันอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ฟีลลิ่งเดิมๆหน้าตาแบบเดิมๆใช้แล้วถนดัดไปโหลดเพิ่มเอาละกันไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีอะไรคะ S, s Pen ยังสามารถใช้ในเรื่องของการแปลภาษาได้ด้วยวุ้นแปลภาษาถูกต,ต้องครับมีไป S Pen Translate นะครับ,ค,รบคือสามารถที่จะเอาตัว S Pen เนี่ยมาลอยมา Hover หรือว่า Hover หรือลอยๆอยบนหน้าจอนะครับแล้วก็แปลได้เลย อันนี้ก็ไม่ได้แค่แปลเฉพาะตัวหนังสือเท่านั้นนะครับคือถ้าคนมีภาพถ่ายค่ะก็สามารถแล้วมีตัวหนังสืออยู่ภายในภาพถ่ายเนี่ยก็เอาอเอชเพนมาลอยได้ด้วยใช่ใชบางค,คนว่าเขาตปองแปลเฉพาะหน้าเว็บไซต์หรือเปล่าแบบเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เลือกแปลเป็นคำคามเพราะว่าเป็นตัวหนังสือถูกไหมแปลง่ายแต่นี้ไม่จําเป็นแล้วครับคุณถ่ายรูปอะไรมาก็ได้พอเป็นทีตัวหนังสืออยู่บนนั้นอคุณก็เอาเอสเพนมาเลือกภาษาต้นทางอาจจะเป็นภาษาเกาหลีไปเจอเกาหลีมาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็แปลเป็นไทยได้หรือว่าไปญี่ปุ่นไปอะไรก็เลือกได้ไม่ยากอันนี้เขาก็จะอิงจากของ Google Translate นะคะใช่ครับแต่ว่านอกจากนี้มีอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ S Pen ที่เอามาลอยๆแล้วใช้ได้เหมือนกันนะนั่นก็คือการเย่ออ่าถูกต้องย่อขยายอ่ามันเน้นแค่อย่างเดียวไม่มันมีสองอัน ันนึงใช่ยอ่อย่อก็คือย่ออย่างพูดว่าจากหน้าเนี่ยเป็นจากหน้าหนึ่งที่เราใช้กลายเป็นไอคอนอันเลก็เลกๆปึ้งเก็บไว้อ๋อใช่ใชอ่อันนั้นเวลาที่เราอยากเรียกอะไรแบบขึ้นมาทันด่วนอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถไปจิ้มที่มันขยายได้เหมือนเรียกว่าแกลนส์อ่าแกลนส์เก็บมาเป็นแกลนส์คิดง่ายๆก็เหมือนตอนเราย่อ,อหน้าต่างวินโดว์อ่ะเอออะไรประมาณน,นั้น<ช>นะคะส่วนต,ตัวนึงก็จะเป็นแมกนิฟายหรือว่าเป็นขยายนั่นเองนะคะรับควาสามารถที่จะเลือกเหมาะกับวัยของฉันมาอ้าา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  เรา,เาไม่ไดูข้อความที่มันบางนตัวเล็กเกินไปแผนที่แผนที่เออแล้วก็สามารถใช้ m a g n i f y นี่แตะขึ้นมาแล้วก็เลื่อนเอไปตามหน้าจอแล้วก็ให้มันขยายส่วนๆนั้นได้เช่นเปิดว็บไซต์ขึ้นมาอ่านข่าวใช่ไหมครับแล้วก็โอ,โอ้มันตัวเล็กจังเลยขยายยังไงก็ไม่เห็นถาก็ไม่ซูมแล้วก็ใช้ m a g n i f y เนี่ยแตะแล้วก็เลือกว่าจะซูมกี่เท่าแล้วก็ไปเลื่อนเลื่อนดูได้ข้อดีของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ว่าอย่างสมมติว่าเราจะดู Google m a p อะค่ะแล้วเราซูมเข้าไปสุดแล้ว มันยังไม่เห็นอยู่ดีเพราะกดฟีเจอร์ตรงนี้มันจะขยายเข้าไปอีกหนึ่งระดับใช่แต่ต้องอใช้ S10 มาจอ่อๆด้วยนิดนึงนะชาประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเิมขึ้นของ s Pen นะถูกต้องอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ลงไปลึกเลยนะมีแค่ฟีเจอร์ของ S10 ทำเอาหมดเวลารายการเลยทีเดียวใช่ยังไม่ไปถึงไหนเลยยังมีทั้งเรื่องของโอ้ย แบตเตอรี่เอ่ยหน้าจอเอ่ยอแล้วก็ไหนจะเป็นคนที่ใช้นถต5อยู่น็อต4เงเนี่ยมีน็ต5อยู่ต้องเปลี่ยนไหมอ่ะควรจะเปลี่ยนหรือเปล่าเออแล้วเป็นนกเจแล้วน้ต6หายไปไหนอ่ะเออใช่ป่ามาหาคำตอบกันได้นะคะในครั้งหน้าของรายการ The Battle กลับมาเจอกันแบบนี้ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation TV ค่ะระหว่างสัปดาห์ครับใครที่มีคำถามหรือมีข้อติชมรายการอะไรก็ตามนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางโซเชียลตามนี้เลย แล้วก็กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับรบ๊ายบาย